โอ้ทางดีนะครับนี่เลย ทางดีมากครับอ้าวใบนี้ดักตรงไหนครับเนี่ย ใบนี้ได้อีกแล้วครับ โอ้โห เงียบๆใบนี้ โอ้โหใบนี้ได้อีกแล้วครับ ใบนี้ตัวใหญ่เลยครับ ใบนี้แปลกๆใบนี้แปลกๆโอ้โหได้นะครับใบนี้ กระทุ้งออกมาข้างนอกนะครับเอาหญ้าเข้าไปเต็มกรงเลยครับใบนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Survival นะครับผมวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดักหนูกันนะ นี่เลยนะครับหมายวันนี้ก็จะเป็นสวนยูคาลิปนะครับเป็นสวนนะครับนี่เลย นะครับผม ก็พอดีเห็นว่ามีหญ้ามีอะไรนะครับก็เลยลองขับรถเข้ามาดูมาเจอทางเพียบเลยนะก็เลยเดี๋ยวจะมาลองดักดูนะครับซึ่งกับดักที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับสำหรับดักหนูก็จะเป็นกรงดักหนู นะครับกรงดักหนูกรงดักหนูแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นกรงที่ทำเองนะครับกรงแบบนี้ ทำเองนะครับเพราะว่าซื้อตลาดกรงมันเป็น รู้สึกเหมือนมันจะไม่ค่อยดีนะครับก็เลยทำเองดีกว่า นะครับผมวันนี้ก็เตรียมมาทั้งหมด23ใบนะครับไม่รู้ว่าจะดักหมดหรือเปล่านะก็คือผมมาดูเนี่ยผมก็แค่เดินดูแถวๆนี้นะครับว่ามีทางหรือไม่มีทาง นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็มาเจอหมายแรกก่อนนะที่เราจะวางกับดักนะครับซึ่งยังไม่ทันไรเลยนะครับ กรงเราใบหนึ่งก็เสียไปแล้วนะ ก็คือมันไม่มีไม้เขาเรียกยังไงอะเหล็กตรงเนี้ยเหมือนอันเนี้ยนะครับมันจะไม่มีเหล็กกั้นแบบอันนี้นะที่เกี่ยวกับเหยื่อนะผมก็ลืมเช็คนะครับใบนี้ก็เลย ยังไงเดี๋ยวเสียไปแล้วใบหนึ่งก็เหลือประมาณ22ใบเดี๋ยวหาที่ดักก่อน อันนี้ครับเป็นรอยหากินนะนี่เลย รอยหากินเห็นไหม นะครับรอยหากินเพียบเลยนะครับแต่เราต้องเลือกจุดดีๆนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะ โอ้โห ทางหากินเพียบเลยนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะลองดักตรงซุ้มไม้นี้ดูนะ มันดูมิดชิดดีอ่ะ มีทางเปล่าโอเคครับมีครับผม มิดชิดนี่นะครับ ไม่ดักโล่งเกินไปนี่ครับประมาณนี้ ดักตามรอยหากินดักตามอะไรได้หมดเลยนะ การดักหนูนะครับนี่ครับใบแรกของเราเดี๋ยวผมก็จะเอาถุงผูกกับหญ้าไว้นะครับไม่ใช่การหมวดหญ้าหมวดหญ้าแล้วมันหายากบางที นะครับใช้ถุงน่าจะสบายกว่าก็ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมการดักใบต่อไปกันต่อเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับเรามาเจออีกที่หนึ่งแล้วนะ ตรงนี้รอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับที่แรกผมนึกว่าจะมีทางเยอะนะครับมาดักหนูวันนี้ คือมีทางแค่ตรงที่เราดักใบแรกเมื่อกี้นี้นะที่แบบว่ามีเยอะๆนะครับพอเราเดินเข้ามาตามป่าตามอะไรอย่างเงี้ยคือทางไม่ค่อยมีเลยนะครับแล้ววันนี้คือเราเตรียมกับดักเรามาเยอะด้วย ไม่รู้ว่า จะดักหมดหรือเปล่านะ อาจจะต้องย้ายที่ไปดักที่อื่นด้วยนะ นี่นะครับ อันนี้ก็ใบที่2เรานะครับรอยหากิน ผมสังเกตเนี่ยนะครับ จากใบแรกนะครับ ตรงนู้นนะเกือบสุดนู่นนะครับ ผมเดินมาไกลมากนะ อันนี้เพิ่งจะมาเป็นใบที่2นะที่มาดักนะครับ คือทางมันมีแค่ตรงที่รถเราจอดนะครับ ที่ดูว่าเยอะ พอเดินเข้ามาก็มีน้อยนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับ ใบต่อไปของเรา ใบนี้เจอเป็นทางเป็นรอยหากินเพียบเลยนะ ยังเป็นรอยใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่เลยนะครับผม ก็ผมลืมบอกไปนะว่าเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับ เป็นขี้ใต้นะ คนดักหนูเขาน่าจะรู้กันนะครับ เป็นขี้ใต้ แต่ผม ใช้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มฉีดนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟรน นะ นี่เลย ดักตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะโดนหมาหรือเปล่านะ เพราะว่าจากที่ผมเดินมาเนี่ย มันเป็นรอยทางหมาทั้งนั้นเลยนะ ดักโลกบางทีหมามันเอาไปเล่นนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ใบถัดไปครับผม นี่เลย อันนี้หมายสวยมากเลยนะ เป็นรอยหากินใหม่ๆเลยอันนี้ถือว่าเป็นรอยใหม่ๆเลยมั้ง น่าจะใช่นะครับ ก็ตรงนี้เห็นเหมือนมีรอยหากินเยอะนะครับ น่าจะเกิดจากที่ว่ามันอยู่แถวๆตามป่าพวกเนี้ย ป่าหญ้าขนอะไรเงี้ยหนูมันชอบอยู่นะครับเลย ทางหนูเพียบเลยนะครับ แต่ผมจะเอากับดักวางไว้แถวๆนี้นะครับผม แสดงว่าหนูเนี่ยมันจะอยู่เป็นบางจุดนะ ไอจุดที่ผมเห็นเนี่ย แสดงว่ามันน่าจะอยู่ตามป่าพวกนี้นะ จุดแรกเลย จะเป็นป่าพวกนี้นะครับ ส่วนไอ้พวก หญ้าเล็กๆเนี่ยไม่ได้ใหญ่อะไรเป็น เขาเรียกเป็นซุ้มเล็กๆอ่ะมันหนูมันไม่ค่อยอยู่ ไม่ค่อยหากินนะครับ มันน่าจะอยู่ตามป่าพวกนี้นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็ดักจะไปเกือบหมดชุดแล้วนะ นี่เลย กระสอบนี้ผมใส่มาประมาณ กี่ใบ เกือบ10ใบนะ ตอนนี้ก็จะดักหมดชุดแล้วนะครับผม ก็ ยังไงนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตดักให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนหลังดักเสร็จนะครับผม เพราะว่าผม บางทีถ่ายไปดักไปมันจะลำบากนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนดักเสร็จเลยแล้วกันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ดักหนูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะครับ ที่แรกนึกว่าจะมีที่เยอะนะครับ สุดท้ายก็ต้องวนกลับมาดักทางเดิมอีกแล้วนะครับผม ก็ยังไงนะครับ วันนี้ก็ ไว้แต่เพียงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตอนเช้าแล้วนะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูกรงดักหนูที่เราดักไปเมื่อวานนะ 22 ใบนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปดูกันเลยนะครับ อาจจะถ่ายไม่ครบทุกใบนะช่วงหลังๆนะ อาจจะถ่ายแค่เฉพาะใบที่มีผลงานนะครับ อันนี้ใบแรกนะครับผมใช้ถุงผูกเป็นสัญลักษณ์นะครับ โอ้ทางดีนะครับนี่เลย ทางดีมากนะครับไม่ติดครับ เป็นเพราะว่าน่าจะอยู่เป็นทางรถที่ผมเข้าหรือเปล่าเมื่อวานนี้ผมก็ขับรถลุยเข้าไปนะครับทางนี้ นะ ก็ตอนเราดูเนี่ยนะครับมันจะลำบากนิดนึงตอนเก็บนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยผมจะต้องใช้ มือสองมือเนี่ยหยิบกรงใส่กระสอบนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ผมรอยหากินก็ดีนะ พอดีเมื่อวานนี้ผมไปเดินตกปลา ทางนู้นนะครับเจอทางดักหนูเพียบเยอะกว่าที่นี่หลายเท่าเลยนะ เยอะมากนะครับเดี๋ยวจะลองไปดักดูนะครับซึ่งดูแล้วว่าเหมือนรายการดักหนูเราเนี่ยน่าจะทำเป็น EP นะครับน่าจะเป็น รายการระยะยาวนะครับก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดักหนูนี่ผมก็ทำแทบทุกวันอยู่แล้วนะก็อาจจะถ่ายให้ดูนะครับ โอ้ใบนี้ครับ ใบนี้ได้ครับผมใบนี้ได้ นี่เลยครับผม เอาเหยื่อไปกินหมดเลยนะครับเฮ้ยไม่หมดไม่หมดหล่นอยู่นี่ เอาเหยื่อคืนครับเอาเหยื่อคืน ได้แล้วครับหนึ่งตัวตัวนี้เต็มกรงเลยครับ ตัวใหญ่ครับผมเดี๋ยวแยกกระสอบไปก่อน อ้าวใบนี้ดักตรงไหนครับเนี่ย ใบนี้ได้อีกแล้วครับ โอ้โห เงียบๆใบนี้ มาแบบเงียบๆตัวนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แยกกระสอบ ใบนี้ โอ้โหใบนี้ไม่ได้นะ ดูจากรอยหากินนี่ครับคุณผู้ชม รอยหากินดีมากเลยนะนี่ ไปกันต่อครับ ได้ไหมใบนี้ โอ้โหใบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ทางหากินก็โอเคนะครับแต่ไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้โหใบนี้ได้อีกแล้วครับ ใบนี้ตัวใหญ่เลยครับ อันนี้เป็นรอยหากินเยอะๆนะนี่เลย โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เต็มกรงเลยครับ ข้างหน้า โอ้โหข้างหน้าก็ได้อีกแล้วครับ โอ้โห เก๋าเกมจริงๆนะครับวันนี้หมานมาก อ้าว <laughs> ข้างหน้าพังอีกเอ้า เอาเก็บเก็บเก็บ อันนี้เมื่อวานเป็นใบสุดท้ายนะที่ผมดักไว้ ใบนี้บอกเลยว่าดักมั่วจริงๆเพราะว่า หมดที่แล้วไม่มีที่ไปแล้วนะครับเลยวางมั่วๆดู นะครับ นี่ก็สอบเปล่าที่ยังไม่ได้ตอนนี้ก็มี8ตัวนะครับได้ไปอีก4ตัวนะครับตอนนี้โด12ใบแล้วครับ ยังเหลืออีกหลายลูกนะครับ ใบนี้ดักตรงไหนนี่ ใบนี้โอ้โหตรงซุ้มไม้ ไม่ได้นะครับตรงนี้ ใบนี้โอ้โหใบนี้ เกิดอะไรขึ้นกับใบนี้ครับเนี่ย กรงล้มนะครับที่แรกเราดักไว้ข้างบนนะครับ หนูอาจผมว่าคาดว่าหนูอาจจะมาโดนหรือเปล่า ทำให้กรงเราล้มได้ โอ้โห อันนี้ใบแรก ไม่ได้นะครับ รอยหากินก็เยอะเช่นกันนะครับแต่ไม่ได้ จริงๆเราควรจะไอ้ตรงเนี้ยเมื่อกี้นี้นะครับมันอยู่ประมาณนี้นะเห็นไหม จริงๆเราควรไว้หมิ่นๆนะครับคือหนูเข้าปุ๊บจะได้ไอ้นั่นเลยรัดทันทีเลยนี่ครับผม อันนี้อีกใบหนึ่งรอยหากินก็เยอะเช่นกัน อดแรกใบนี้ อึบ ใบนี้ได้ไหมเนี่ย ใบนี้ไม่ได้นะครับ ใบนี้แปลกๆใบนี้แปลกๆโอ้โหได้นะครับใบนี้ กระทุ้งออกมาข้างนอกนะครับเอาหญ้าเข้าไปเต็มกรงเลยครับใบนี้ ตัวไม่ค่อยใหญ่ มากนะครับ แต่เอาหญ้าเข้าไปเยอะเลยตัวนี้ โอเคครับคุณผู้ชมครับพอดี นะครับเดินกลับมาเหลือใบสุดท้ายพอดีนะครับใบสุดท้ายของเรานะครับได้พอดีเลยนะ จริงๆที่แรกนึกว่าครบตั้งแต่ตรงจุดนู้นนะครับแต่ไม่ใช่ครับผม ลืมไปว่าดักที่นี่ไว้อีกจุดหนึ่งนะ นี่เลยก็ตอนนี้ก็เดี๋ยว ผมจะเดินถึงรถแล้วนะเดี๋ยวไปสรุปยอดกันอีกทีว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นผลงานของวันนี้นะครับ นี่ครับกรงดักหนู22ใบวันนี้ได้มาทั้งหมด6ตัวนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีไซส์ใหญ่ๆเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวสุดท้ายตรงนู้นนะครับที่ได้เมื่อกี้นี้ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับแล้วก็มีตัวย่อมๆมาหลายตัวเหมือนกันนะไอตัวนี้ก็เอาหญ้าเข้าไปเต็มเลยนะครับหมกตัวอยู่ในหญ้านะครับตัวนี้นะครับตัวนู้นก็เอาหญ้าเข้าไปเล็กน้อยนะนี่นะครับ ก็ยังไงนะครับสำหรับ ดักหนูในป่ายูคาลิปเนี่ยนะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้ในอนาคตนะครับผมน่าจะไปถ่ายทางนู้นต่อนะครับอาจจะเป็นแยกเป็นอีก EP หนึ่งนะครับผมก็ยังไงนะครับ ใครได้ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง P Survival ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะถึง100 ซับแล้วนะครับ